ครับสวัสดีสมาชิกมวยหูนนท์เมืองเพชรทางช่องทาง YouTube ทุกท่านนะครับ ครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านเลยนะครับทางช่องทาง YouTube วันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับวันพุธที่ สิบ พฤษภาคม หกหก นะครับนะวันนี้มีมวยจัดที่เวทีราชดำเนินนะครับก็เวลาเดิมนะครับ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับวันนี้นี่ศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับถ่ายทอดสดทางช่อง เจ เค เอ็น สิบแปด นะครับผมก็ส่องกล้องมองเกมไว้ที่คู่ที่สองและก็คู่ที่สามนะครับ นะสองกล้องมองเกมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็เดี๋ยวเราไปวิเคราะห์ก่อนที่จะไปวิเคราะห์วิจารณ์นะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับกลุ่มข่าวสารวงการมวยกลุ่มฟังราคาลายเสียงกลุ่มฟังกลุ่มราคาที่มีทั้งลายเสียงลายพิมพ์นะครับแล้วก็กลุ่มมวยทีเด็ด วี ไอ พี นะครับฝากไว้ด้วยนะครับใครที่สนใจเข้าร่วมกลุ่มก็แอด ไลน์มาได้เลยนะครับที่ช่องช่อง ไอ ดี นะครับช่อง ไอ ดี นะครับนะช่อง ไอ ดี ใส่แอดนำหน้า เอ็น โอ เอ็น เอ็ม พี ห้าห้า นะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งสำหรับตัวช่วยมวยตู้นะครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่ชอบนะครับนะ ตัวช่วยมวยตู้ก็เป็นมวยหูนะครับศูนย์ เก้า สี่ สาม เก้า หกนะครับแปด หนึ่ง ศูนย์ สองนะครับศูนย์ เก้า สี่ สาม เก้า หก แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง มาเรามาวิเคราะห์วิจารณ์กันเลยดีกว่าก่อนที่จะไปวิเคราะห์ไปดูน้ำหนักกันผมชุบผมชอบคู่สองกับคู่สามนะแดงเพชรบุญมีลูกบุญมีต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบหกมา หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดห้า ลดจุดห้าน้ำเงินเกตแก้วศักดิ์อินเตอร์ นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์มา หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดสอง ลดน้ำหนัก สองจุดสอง ปอนด์แหมลดน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะกิโลนึงเลยส่วนในคู่หนึ่งรุ่งราวีศักดิ์อินเตอร์นะครับชกหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์มา หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดเก้า ลดน้ำหนัก สองจุดเก้า ลดน้ำหนักเยอะมากแล้วก็คู่ชกกฤษมณีสวนจากคาเฟ่นะครับมาหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ นะครับมาหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์อ่าชกหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์มา หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสี่ ลดจุดสี่ แดงรุ่งราวีลด สองจุดเก้า นะลดเยอะนะครับนะนี่คือข้อมูลน้ำหนักนะครับตัวอ่าคู่ที่ผมชอบมาดูกันนะครับเพชรอ่าเพชรบุญมี ลูกบุญมีนะครับเป็นมวยบุรีรัมย์ซ้อมลูกบุญมีจังหวัดบุรีรัมย์นะครับนะซ้อมลูกบุญมีจังหวัดบุรีรัมย์เป็นมวยเข่าเปิดเกมล็อกรัดมัดตีเหนียวแน่นนะครับนะแข้งซ้ายแรงข่มตีดีเก๋าเกมนะครับนะเตะหนักต่อยแรงส่วนคู่ชกเกตแก้วศักดิ์อินเตอร์เนี่ยมวยละนองซ้อมศักดิ์อินเตอร์คู่นี้ผมออกไปที่เพชรบุญมี นะครับชอบเพชรบุญมีมองว่าเกตแก้วลดน้ำหนักเยอะนะครับนะชอบไปที่เพชรบุญมี นะครับนะลูกบุญมีฟอร์มหลังของเพชรบุญมีนี่ก็ถือว่าต่อยไว้ได้ดีชนะน็อกยกสี่เพชรแสนกล้าบางกอกอะไรยนมาส่วนคู่ชกเกร็ดแก้วนี่ก็ชนะน็อกยกสามเพชรวันโชคสอสุวพัฒน์นะครับนะที่ลำเนินนะครับอ่ะมาถึงคู่สามเลยคู่สองผมชอบไปคู่คู่แรกผมชอบไปที่เพชรบุญมีนะครับและคู่หนึ่งนะครับรุ่งราวีศักดิ์อินเตอร์มวยกระบี่ นะครับนะเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายหลักเหลี่ยมดีเข่าแหลม ดักแทงดุดันแข็งแกร่งส่วนฝ่ายน้ำเงินกิจมณีสวนจากคาเฟ่มวยจังหวัดตรังซ้อมใหญ่เชยซีฟู้ดเด็กอายุ ยี่สิบ น้ำหนักปล่อยๆห้าสิบแปด สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ชกมาประมาณ สี่สิบ กว่าไฟต์เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะครับนะนอกได้ในดีไล่แขนแทงเจ็บมีลูกยัดไส้ล่าสุดต่อยไว้ชนะน็อกยกสองเพชรตาเสือสองบางเสือมาที่ยี่สิบหกมีนาส่วนแดงเนี่ยรุ่งราวีเนี่ยแพ้คะแนนเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตที่จิตเมืองนนท์คู่นี้ออกไปที่กิจมณีสวนจากคาเฟ่มองว่าสองตัวหน้านี้น่าหน้าตามลุ้นตามเชียร์นะครับนะกิจมณี เพชรบุญมีนะครับฝากไว้นะครับสองตัวชอบสองตัวน่าลุ้นน่าเชียร์สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ทางช่องทาง YouTube ทุกท่านสำหรับวันนี้ผมมวยหูนนท์เพชรก็ขอกราบลาสวัสดีครับ